ค่ะวันนี้จะมากิน กีวีนะใช่กีวีไหมก็เป็นครั้งแรกนะ งั้นเดี๋ยวเรามาหั่นกัน โอ้ เนื้อฉ่ำมากทุกคน มันคือกีวีสีทอง เปรี้ยวอร่อย ไม่ได้เปรี้ยวหรอกมันหวาน มันหวานหอมมาก
ของชี นี่ขยะเหรอ
หอมหวานมาก
ขยะเหมือนกัน
อร่อยมาก แล้ว ช้อนติดมีดอย่างเงี้ยทุกคนน่ะ ทุกคนรู้ไหมว่ามันแถมมากับกีวีเลยมัน ก็ซื้อมาได้นะ ราคาถูกมาก50 บาทเอง อร่อยมาก มาได้จากบิ๊กซีทั่วไปด้วยนะ
เราไม่ได้ออกไปดูมั้ง
ตรงนี้มันแข็งๆ ต่อไป ก็ หมดเกลี้ยง แล้วก็กินอันนี้ต่อ มันอร่อยมาก น้ำก็เฉาะน้ำก็เฉาะน้ำก็เฉาะ คือมันไม่มีความเปรี้ยวเลยอะแต่เขาบอกว่าวิตามินซีสูง
อะไรเหรอ ไม้ ฝนสาดเหรอ
สวนป่าที่มาเลย ไม่ได้เอาลงเก็บ
ดูจากโฆษณาเขาบอกว่าวิตามินซีสูงแต่มันไม่เปรี้ยวเลยนะ หวาน
ตอนนี้จะได้เอา
ฉ่ำ ก็ตอนแรกอะ หนูทำใจไว้หนูคิดว่ามันเปรี้ยวมากๆเพราะมันมีวิตามินซีสูงแต่ว่ามันไม่เปรี้ยวเลย มันหวานมาก ของเขาดีจริง พ่อหนูขอกินเองอันได้ไหมอะลูกอะ
อ่ะแล้วน้องไง ไม่แบ่งให้น้องกินบ้างอ่ะ
หนึ่งกินไหม หนึ่งกินไหม เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวไปถามพ่อก่อน โอเคก็มาแล้วนะ พ่อบอกว่ากินได้เพราะว่าน้องไม่กิน หนูชอบนะ แล้วคือมันไม่บาดด้วยนะทุกคน มีดเนี่ย แล้วก็หั่นได้สบาย สติกเกอร์รูด หั่นพลาสติกเกอร์ไม่ได้นะ คือมันแบบ มันอร่อยมากมันแบบไม่เปรี้ยวแต่มันอร่อย น้ำ โอ้โห เป็นรสชาติที่เยี่ยมมากเลยอะ แล้วจริงๆที่หนูบอกว่ากินกีวีครั้งแรกนั้นก็คือหนูกินกีวีสีทองครั้งแรก เพราะหนูไม่เคยกินกีวีสีทองเลย อยากรู้ว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ บอกเลยว่าพันธุ์เนี้ยก็มี ก็ขายน้อยเนาะ ก็มีขายอยู่ ก็เป็นครั้งแรกนะ ที่ได้กิน อร่อยมาก มันอร่อยอะทุกคน ถ้ากินหมดลูกเนี้ย ซื้อเลยอีก5แผง ไปวิซีอีกทีซื้อเลยอีก5แผง ไม่อร่อยมาก พูดไปกินไป พอกินดีๆได้ไหมอะ จริงๆลูกนี้ก็ยังไม่หมดดีนะ นี่ ก็คือมันอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จ๊ะจ๋าเองด้วยนะคะ บ๊ายบาย กด ไม่ถึง กดไม่ถึง บาย